สนใจติดต่องานแสดงติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง เจ็ด ห้า หนึ่ง เจ็ด บริหารงานโดยเฮียอรุณอินทจรนะครับ ก่อนทำการแสดงนะครับขออนุญาตถวายเจ้าวัดเจ้าวาครูบาอาจารย์กันก่อนสองรอบสองจังหวะในจังหวะตะลุงและสามซ่าเรียนเชิญครับ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้มันเป็นวิธีอาหารพิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะเหมาะสับสับชอชอไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปอ้ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งปนของดีมะเขือเทศแล้วเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วนี้เสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยวนหน้าน้ำลายไหลจำจำนาจำส้มตำลาวเอาตำรามาใครมาเกินอัตราระวังคอจะพังพอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยบันไดอร่อยแน่จริง ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอลงไปโอ้อย่าลืมใส่กุ้งแห้งโบราณของดีมะเขือเทศแดงเอาถั่วฝักยาวใส่แล้วนี้เสร็จสับแล้วสิ ยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยวนยั่วหน้าน้ำลายไหล จบจากประจำส้มตำราเอาตำรามาใส่มันเกินอัตราระวังคอจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจ ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่ จริง
อ่ะมาในจังหวัดสามชากันอีกสักงานเพลงกันแล้วกันนะเป็นการรำบูชาครูนะครับ
เจ้าช่อชวนชม ลันทมหรือจะงามกว่า ไม่ยอดกัลยา กาดาใหญ่ซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางแล้วน้องก็ยังจะทอมอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีชื่อหม่อม หอมหวนชวนดอกแก้มแม่หมอกชวนดอกเด็ดดอก พี่เป็นคนจน หน้ามนหรือจะรักพี่ เจ้าชอบมาลี คนดีกลัวพี่อกตรง พี่เป็นชาวสวนแล้วน้องจะชวนให้ชม ให้พี่ฝันว่าเดียวก็ผ่านระทม ดาวน้อยลอยลมให้รักติดลมจมรักดักดา โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชอน เอาวันนุ่มมือบอนวิว ละอ่อนปากหวานจะเป็นหงเหินเขาก็เอาเงินหวานแม่คุณทูลหัวก็ยังมัวลืมบ้านสวยเอ้ยนา นาจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าชอชวนชม หน้าดอกชื่นชมแก้มอิ่ม พี่อยากจะชิม รอยพิมพ์มารอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเกอจะฝันจะว่าเดียวก็ผ่านละเมอเพราะรักเงินบำเรอจะซื้อจนเซอเธอหรือจะมอง โอ้แม่เอวมา สำรวยสำอางชะอ่อน วันนุ่มมือบอ เอาวิงวอละอ่อนปากหวานจะเป็นหงเหินเขาก็เอาเงินหวานแม่คุณทูลหัวก็อย่ามัวลืมบานสวยเอ้ยนา นาจะคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าชอชวนชม หน้าดกชื่นชมแก้มอิ่ม อยากจะชิมรอยพิมพ์มารอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะลงหรือก็คงจะเกอจะฝันจะว่าเดียวก็ผ่านละเมอ เพราะรักเงินบำเรอจะซื้อจนเซอเธอหรือจะมอง
ทางคณะวงดนตรีลูกทุ่งรุ่งอรุณ Entertainment น้องๆนางรำทั้งสามทีมนะครับกราบนมัสการไปทางพระเดชพระคุณพระครูวิกรมวัชรกิจเจ้าอาวาสวัดไตรโลกนะครับตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีนะครับในงานประจำปีนะครับ ปิดทอง รอยพระพุทธบาทและรูปเหมือนอดีตท่านเจ้าอาวาสนะครับและยินดีต้อนรับมิตรรักนักรำทุกๆท่านนะครับด้วยคำว่าสวัสดีสวัสดีร้านค้าประชาชนทุกๆร้านนะครับรวมไปถึงท่านคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับค่ำคืนนี้นะครับก็สามคณะสามเวทีนะครับเป็นมรสพรำวงย้อนยุคนะครับได้รับเกียรติจากน้องๆนางรำนะครับพรพรหมเพลินพิษและขวัญใจตัดกงนะครับเดี๋ยวของน้องๆเพลินพิษนี้เดี๋ยวจัดใหม่ได้ไหมเป็น ท่านี้ได้ไหมพอดีพี่เอกก็บอกว่า ตรงนี้เป็นทางยาวได้ไหมเป็นรูปตัวยูเดี๋ยวเดี๋ยวไปตัวยูตรงนู้นนะได้ไหมได้นะครับนะเดี๋ยวจัดใหม่นิดนึงครับ เดี๋ยวขยับขยับใหม่นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณน้องๆทุกๆทีมด้วยนะครับ นะ นะครับ ระวัง รอน้องๆนางรำนะครับก็เชิญชวนนะครับสาธุชนผู้ใจบุญทุกท่านนะครับศรัทธาญาติโยมนะครับในเขตอำเภอเมืองนะครับในเขต เพื่อนๆที่อยู่ต่างอำเภอนะครับต่างจังหวัดที่ เดินทางมานะครับมาเที่ยวมาชมมาโค้งมารำมาปิดทองทำบุญกันนะครับในค่ำคืนนี้นะครับก็ยังเหลืออีกสามค่ำคืนด้วยกันนะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และยี่สิบเก้านะครับที่วัดไตรโลกนะครับก็ยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับเพื่อนๆจากต่างจังหวัดที่มาเที่ยวนะครับในวันหยุดสุดสัปดาห์ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแล้วก็เพื่อนๆที่นั่งชมอยู่ทางไลฟ์สดทางบ้านกับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆเพจนะครับก็สวัสดีด้วยนะครับยังมาเที่ยวมาชมมาโค้งมารำกันได้นะครับที่นั่งชมอยู่ทางบ้านนะครับปักหมุดกันอยู่ตรงนี้นะครับ วัดไตรโลกนะครับวัดไตรโลกนะครับค่ำคืนนี้นะครับกฎกติกามารยาทนะครับบัตรธรรมดานะครับยี่สิบบาทบัตรเหมาหนึ่งร้อยบาทบัตร วี ไอ พี นะครับเต้นฟรีทั้งคืนในราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเก้าอี้การกุศลในราคายี่สิบบาทนะครับนะในธรรมเนียมของรำวงย้อนยุคนะครับก่อนจะเสียบัตรเสียตั๋วกันนะครับก็ให้เต้นฟรีกันก่อนสามรอบสามผลงานเพลงในรอบหวานๆนะครับนะในรอบหวานๆนะครับ อ๋อนะครับมี ตาตุ๋ยตาตุ๋ยลาดโพอยู่ไหนครับคุณคุณลุงตุ๋ยนะครับ ถ้าได้ยินเสียงนี้นะครับบุตรหลานของท่านนะครับอยู่ที่กองอำนวยการนะครับน่าจะพลัดหลงกัน นะครับ คุณลุงตุ๋ยคุณตาตุ๋ยนะครับลาดโพนะครับอยู่ที่ไหนในบริเวณงานนี้ถ้าได้ยินเสียงนี้เจอแล้วใช่ไหมโอเคนะครับ บุตรหลานของท่านอยู่ที่กองอำนวยการนะครับ นะ ขอบคุณด้วยนะครับขอบคุณ กองอำนวยการด้วยนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับสามรอบสามผลงานเพลงนะครับหวานๆกันก่อนไม่ต้องเสียบัตรเสียตั๋วใดๆทั้งสิ้นนะครับในจังหวะการตึงครับ
ร่วมสนุกกับเราในรอบได้ละกันนะจ๊ะในจังหวะการเติมการเติมเด้อไปเด้อพี่เด้อ
เอารอบหวานๆนะจ๊ะพี่จ๋าเรียนเชิญเลยจ้า
เยอะ เยอะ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  เอ หักเบาบอกอีสานใต้น้องนี่หักเบาบอกอีสานใต้หักเบาบอกอีสานใต้น้องนี่หักเบาบอกอีสานใต้ไอ้น้องหักหักจะหมดใจน้องหักหักจะหมดใจเลยสิเหตุจังได้จังสิได้อย่าเป็นแฟน ตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนใช้แดนตัวน้องนี้คนหักแท้ผู้บ่าวค่ะแม่บอกคนใช้แดนอยากได้ไอ้นี่มาควงแขนอยากได้ไอ้นี่มาเป็นแฟนกับบ่าวชายแดนกัมพูชา ชายูยูยู เอ บองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ขอสัญญาบองจ้าบองจ้าบอกคนดีบอกอายอีกทีน้องนี่ขอสัญญาอยากเป็นแฟนกับอายได้ใจว่าอย่าบอกอายเป็นแฟนอย่างเขาว่าอยากอายเทวดาฟ้าดิน สาวอีสานเป็นคนละฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นสาวอีสานเป็นคนละฮักแท้เห็นบ่าวค่ะแม่ฮักจนหมดสิ้นแต่ว่าภาษาน้ำอายบ่เป็นแต่ว่าพ่อแม่น้ำอายบ่เป็นอยากให้สอนร้องเล่นและเพลงกันเริ่ม เยอะ เอ น้องเป็นสาวอีสานน้องพระทินได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มน้องเป็นสาวอีสานน้องพระทินได้เห็นสุรินทร์ที่นี่น้องแสนปลื้มดินแดนมีเพลงของกันตรึมน้องเป็นสาวเห็นบ่าวร้องกันตรึมดังโจ๊กพรึมพรึมเป็นภาษาขแม ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่เรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนต์ของเขาหรือนี่เรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตาเยซาถึงใจแท้จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวเขาแม่อีสานตาย อ่อนไว้เด้อ
ความสนุกสนานนะครับผมในรอบหวานๆนะฮะ เต้นฟรีรำฟรีทุกท่านนะครับผมเรียนเชิญเลยจ้า
เย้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  ฟอนงามๆไว้เด้อพี่เด้อ เย้ เอ
ต้องมนต์เขาแล้วหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่ต้องมนต์ของเขาหรือนี่หรือโดนของดีของเขาแน่แน่จ้องตาอย่าสั่นใจแท้จ้องตาใจเต้นตึกตักแท้ผู้บ่าวพระแม่อีสานใต้
ขยับจังหวะกันมานะครับเป็นสามชาติกันบ้างแล้วกันนะ นี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ขอลางงามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักซ้อนพี่อ่อนใจ พี่บวชเป็นพระ จะมาบิณฑบาตโปรดเจ้า ถ้าหากนงเยาใส่ข้าวพี่ก็จะให้พอ ชาตินี้วันนี้บุญพี่ไม่ถึงบังอ่อน ขอลางามงอนด้วยอาวรณ์แม่รักสอง พี่อ่อนใจ
เอาสามชากันต่อนะครับผมกับผลงานเพลงนาดานนาทนจ้า มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยชนหัวจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทนบ้า เฮ้ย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  เมื่อวานที่น้องแต่งงานขันหมากแห่ผ่านไปทั่วถนนได้ยินเสียงโห่แม่พี่แทบดินด้วยความบ้าบิ่นอยากจะกินรถยนต์ พี่บ้ามาตั้งเจ็ดวันจะคิดข่าวฝันผู้หญิงทุกคนเลยนึกขึ้นได้ว่าไม่สนุกพาคนติดคุกถึงจะทุกข์ก็ต้องทนมีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทนบ้า เอาเสิร์ฟเสิร์ฟเฮ้ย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  มีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทูลหัวจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าทน เมื่อวานที่น้องแต่งงานขันหมากแห่ผ่านไปทั่วถนนได้ยินเสียงโห่แม่พี่แทบดินด้วยความบ้าบิ่นอยากจะกินรถยนต์ พี่บ้ามาตั้งเจ็ดวันจะคิดฆ่าฟันผู้หญิงทุกคนเลยนึกขึ้นได้ว่าไม่สนุกถ้าคนติดคุกถึงจะทุกข์ก็ต้องทนมีผัวแล้วพี่ก็ยังรักแม่พี่อกหักรักษาไม่หายจะคอยทนหัวจนผัวเธอตายบอกอย่างไม่อายหน้าด้านหน้าโท เฮ้ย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 
หมดรอบนะครับ ที่ผ่านพ้นไปนะครับก็เป็นกระเบื้องแรกนะครับในค่ำคืนนี้ระหว่างลงจากเวทีนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์กันสักนิดหนึ่งนะครับสำหรับรายนามผู้สนับสนุนการจัดงานประจำปีวัดไตรโลกนะครับในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับกราบขอบพระคุณนะครับคุณชัยยะนะครับหรือท่านนายกปายอากินันท์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบุรีนะครับร้านสินชัยค้าวัสดุก่อสร้างแล้วก็ร้านโกสิทธิ์ด้วยนะครับสำหรับผู้สนับสนุนรำวงย้อนยุคนะครับของวัดไตรโลกนะครับพระครูวิกรมวัชรกิจนะครับท่านเจ้าอาวาสวัดไตรโลกนะครับคุณทวี ก้าวนภาพรนะครับคุณบุญยืน อินทรสวัสดิ์นะครับคุณ ร้านพรเจริญนะครับ รักษาความปลอดภัยนะครับคุณสานิตน้อยศรีนะครับท่านอบตประภัยผลประโยชน์นะครับครอบครัวอึ้งเจริญวงศ์นะครับร้านเจเดือนขายน้ำแล้วก็ สิทธิ์หลวงพ่อเล็กด้วยนะครับนะขอบคุณนะครับกับขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับเป็นอย่างสูงนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับ ท่านที่สนับสนุนนะครับปัจจัยในการจัดงานประจำปีนะครับในทุกค่ำคืนห้าคืนด้วยกันนะครับแล้วก็สนับสนุนรำวงย้อนยุคนะครับทั้งห้าคืนด้วยนะครับรอบนี้ขออนุญาตนำเงินเข้าวัดกันก่อนนะครับในรอบบัตรธรรมดานะครับท่านที่สนใจจะร่วมสนุกด้านบนเวทีนะครับซื้อบัตรกันก่อนในราคายี่สิบบาทนะครับบัตรธรรมดานะครับรอบนี้ท่านที่มีบัตรธรรมดาแล้วนะครับส่งให้เจ้าหน้าที่ด้านหน้าเวทีและขึ้นมาได้เลยนะครับอ่ะเจ้าหน้าที่รับบัตรนะครับแล้วก็ปล่อยให้กับมิตรรักนักรำขึ้นเวทีได้เลยนะครับ จับจองน้องๆนางรำสาวสวยได้ทั้งสามทีมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพรพรหมเมืองเพชรนะครับเพลินพิษแล้วก็ขวัญใจตันกงนะครับก็ยินดีต้อนรับมิตรรักนักรำทุกๆท่านด้วย
ครับผม
นะครับสำหรับคุณพี่เสื้อแดงเนี่ยเจ้าหน้าที่ดูบัตรด้วยนะว่าบัตรจริงหรือบัตรปลอมเอาให้แล้วให้แล้ว
ครับสำหรับนะฮะพี่ๆท่านใดนะครับผมที่
<laughs> รีบ รีบออกตัวเลยนะ
อ่าเพิ่งเดินทางเข้ามาใหม่นะครับผมไม่อยากรับชมไม่เมื่อยแข้งไม่ขานะครับผมเก้าอี้ตัวละยี่สิบบาทเท่านั้นนะครับผมก็ไป ไปเช่านั่งก็ได้แล้วกันนะครับผมได้บุญได้กุศลกันด้วยนะครับ
ครับท่านใดที่อยากร่วมสนุกนะครับซื้อบัตรขึ้นมาได้เลยนะครับส่งให้เจ้าหน้าที่แล้วก็นะครับมาจับจองน้องๆนางรำได้เลยนะครับเริ่มต้นกันก่อนนะครับรอบนี้บัตรธรรมดาในจังหวะเซิร์งนะครับอาเซิร์นสลาลา
ปฐมฤกษ์ในบัตรธรรมดาในรอบแรกๆนี้แล้วกันนะครับผมมีบัตรมีตั๋วเรียนเชิญเลยครับ
รับอ่อนๆสักช่วงหนึ่งแล้วกันนะจ๊ะ
เฮ้ยเฮ้ย
สาวชนะจากน้องบ่มีไผมองมาจ้องมาหา บ้านอยู่เมืองอุบล มามีคนเมตตาคนเป็นสาวนาหาคู่บ่มี ทุกข์ละมาทุกข์แท้นออดตาเฝ้ารอแฟนบ่พอสักที หลังมีตั้งแต่มัดกา ดำนาจนแคบ